ฟิล์มตัวนี้โคตรถึกโคตรทน
เอาเลนส์กล้อง iPhone ตอกตะปูได้ไหม
เดี๋ยวจะมาทุบมาตีมาหักมาตอก
มันคือ top of the line protection เลย
และฟิล์มที่แกร่งที่สุดของ ZAGG เนี่ยรถทับแตกไหม มาดูกันผมทำมันพังได้ไหม
วันนี้จะมีของแจกเป็นหมื่น แจกเยอะที่สุดตั้งแต่เคยทำรายการมาเลย และเขาไม่บอกให้แจกด้วย ผมแจกเอง ปีที่แล้วนะฮะผมเอามีด1,000 องศานะ มาตัดเคสให้ดู เคสที่ผมจะรีวิววันนี้นะ เป็นเคสของ ZAGG case ที่ดีที่สุด และฟิล์มมันเจ๋งที่สุดหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ZAGG เนี่ยมีกราฟีน กราฟีนคืออะไร ฟิล์มเป็นวัสดุที่แข็งกว่าเหล็ก แข็งกว่าเหล็กแกร่งกว่าเพชร ยืดหยุ่นและรับแรงกระแทกได้ดีเลย โดยมีการใช้กราฟีนเนี่ยกับ SpaceX ของ Elon Musk นะครับ Ferrari เครื่องบินก็มีนะฮะ ใช้ทำเสื้อเกราะนะครับนี่นะครับทำให้กราฟีนเนี่ยเป็นหนึ่งในวัสดุที่แข็งแรงที่สุดในโลก ZAGG มันมีหลายตัวมากนะนี่ ตัวเนี้ยกัน blue light และกัน Impact ได้ 5 เท่าเลยนะ ฟิล์มกันเสือกด้วยนะครับ 4 way privacy นะครับ แต่ตัวนี้จะดีกว่าน่าสนใจมาก 11x ครับ แกะให้ดูครับ เป็นแบบนี้เลย protect better นี่คือเป็นฟิล์มนะครับ5สติกเกอร์ ผมจะติด iPhone 16 ของผมนะครับ ปิดเครื่องก่อน คือเกลียดการติดฟิล์มเองมาก แต่ดูซิว่ามันจะง่ายจริงหรือเปล่า ขอบอกก่อนขอเตือนภัยสำหรับใครซื้อ iPhone 16 Pro Max มันจะมี bezel หรือขอบบางที่สุดฟิล์มที่ซื้อสำคัญมาก น้องป๊อปไปซื้อฟิล์ม1,000กว่าบาทมาตั้งไงรู้ไหมไอตัวฟิล์มขอบมันจะหนาแล้วมันจะบังในตัว Camera Control
ของ ZAGG เนี่ยไม่บังเลยนะครับ อันนี้ดีมาก
สำคัญนะ เพราะว่า iPhone เพิ่งมีปุ่มนี้ครั้งแรก แล้วบริษัทฟิล์มที่เขาไม่ได้คาดการณ์นี้มาก่อนเนี่ย คือกดมาแล้วมันบังข้อมูลไปครึ่งหนึ่งของ Camera Control เนี่ยแม่งอึดอัดมาก นี่นะ ถูถูถูดูข้างหลังไม่เขียนว่า top โทรศัพท์ค่อยวางอย่างนี้เลยครับ วางในเฟรม มันก็จะค่อยวูบเจลเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ผมดึงเลย ถ้ามีฟองอากาศก็รีดๆนิดนึง ตัวนี้มันมีกราฟีนที่อยู่ในกระจกด้วย กันกระแทกนะครับ และที่สำคัญคือกันแสงสีฟ้าได้ถึง 60%ด้วยครับสัมผัสลื่นมากครับ ไม่มีรอยนิ้วมือเลย นอกจาก 11 เท่าเนี่ย ZAGG มันก็มีแบบ 5 เท่านะ น้องติดมาคือ ZAGG Glass Elite Vision Guard เดี๋ยววันนี้แจกหมด แจกทุกอัน แจกเป็นหมื่นๆนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องติด Luxury Camera Lens Protector นะครับ มันมาเป็นอย่างนี้ฮะนี่ ตัวนี้เป็นตัวถอดนะ แง่งๆเนี่ยเป็นตัวงัดขึ้นครับ อันนี้ด้านบนใช่ไหมติดอย่างนี้แล้วก็ดึงง่ายๆ โอ้ไอ 11x เนี่ยมันคือ top of the line protection เลย เหนือสุดของการ protection จาก ZAGG ที่เห็นเขาตอกไหม เขาไปตอกตะปูกัน ผู้หญิงเห็นไหมตอกให้ดู ผมอยากลองเองครับ จะลองใช้ในสถานการณ์จริงด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดอยู่ในกระเป๋ากางเกงโดนกุญแจ โดนมีด โดนเหรียญ มันจะเป็นรอยไหมเหรียญ10ก่อนนะ มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงอะถูๆนะเหรียญถูไว้นะ อันนี้ไม่เป็นไรนะเหรียญคราวนี้กุญแจ อันนี้ไม่ได้ลองเพื่อแบบขายของนะ ผมอยากรู้เองรอยเป็นง่ายไหมอู้ลองขูดดูมาแหลมลงแล้วแหลมลง อ่ะเป็นรอยไหมเออว่ะแทบไม่มีเลย เห็นแบบจางๆนิดนึงซูมให้ดูไม่มีรอยนะฮะ ลองซิปนะ นะซิปอย่างนี้นะ แล้วผมถูเนี่ยนะ ผมว่ามีรอย มารอยมา มีรอยแต่มองแทบไม่เห็น
และคราวนี้จะลองมีดมา
เอาจริงๆฮะรอยเริ่มมา มันยังไม่แตกนะครับ แต่เริ่มเห็นรอยที่ลอง test ไปนะ ลองตอกตะปูดูบ้าง อันนี้ 11x ใช่ไหมเขาบอกเลนส์ 5x เอาเลนส์กล้อง iPhone ตอกตะปูได้ไหม นี่นะไม่แตกใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาให้แตก นี่ครับแตกครับ 5x นะฮะตอกสุดแรงเกิดมันแตกนะฮะก็ควรแตกไหมถ้ากี้ผมฟาดไปดูทีฮะ replay ให้ดู ถ้าแตกนะครับเราก็กลับบ้านมางัดได้ระวังนิดนึงเดี๋ยวมันบาดมือแกะฟิล์มออกมานะหลังจากที่กี้ปูยี่ปูยำไปนะบ้า ไหมครับดูความใสรอยขนแมวเต็มไปหมดเล็กๆมองแทบไม่เห็นแต่ไอ้รอยที่ทุบๆเนี่ยไม่มีจริงดูสิมันบางมากเห็นไหมบางแค่นี้เองนี่ให้ดูถ้าจะหาซื้ออะไรก็ ZAGG 11X ตัวเนี้ยผมว่าโอเคราคาเท่านี้ปุ๊บ น่าซื้อ ไปแล้วทำไมให้มันแตกดีวะ
และนี่นะครับฟิล์มที่แกร่งที่สุดของ ZAGG นะให้รถทับดีกว่าหนักเป็นพันกิโลเลยนะครับทับไปรอบแรก เอาไม่เป็นไรล้อหลังก็ไม่เป็นไรเห็นไหมฮะ แค่นี้พอดีกว่าถ้าเราขยี้ล่ะเอาล้อมาบดเอามาขยี้มาบดให้ละเอียด เรียบร้อยไหมอันนี้แบบนี้เรียบร้อยฮะ <laughs> ถือว่ารถทับไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ารถขยี้พังทุกลายครับ
Blue Light นะครับอันนี้เป็นฟิล์ม 5x แข็งแรงมากป้องกัน blue light ป้องกันรอยขีดข่วนสีของฟิล์มก็มีความใกล้เคียงกันนะนี่คือตัว blue light นะถ้าผมยังไม่แกะอันนี้เป็นไง เชี่ย โต๊ะไหม้เลยอะไฟฉาย UV แรงสูงมานะดูนะฮะให้ดูว่าเวลาผ่านฟิล์มนะมันจางลงเห็นปะ เขาเนี่ย Zagg case ปีที่แล้วเอามีดพันองศามาทะลุนะแต่ทะลุยากกว่าเคสทั่วไปแต่ต้องบอกว่ากราฟีนเป็นวัสดุที่แข็งที่สุดในโลกอันหนึ่งเลยแต่มันยืดหยุ่นสามารถกันกระแทกได้ดีมากตัวนี้ผมชอบสุดมาก่อนเลยนี่คือเคสลอนดอนนะฮะนี่ปึ๊บสวยอะอันนี้ผมชอบตัวเนี้ยถ้าคุณใส่เล่น ROV 1 ชั่วโมงนะเล่นโทรศัพท์เปล่าๆกับเล่นแบบใส่เคสอะอุณหภูมิเล่นเครื่องเปล่าๆร้อนกว่านะมันไม่ดำนะมันมีความแบบ navy เข้มๆนะฮะสวยมากก็มีนี่ครับที่ลอนดอนนี่มิลานนะฮะไอตัวเนี้ยมันก็หวานๆสำหรับให้แฟนได้นะอันนี้ผมไม่กล้าใช้ว่ะมิลานเนี่ยมิลาน Snap Case จะเน้นบาง แอบฟุ้งฟิงนะ มันจะมี grip ข้างๆนะครับแล้ว control มีรูให้ใส่กับสีอันนี้นะแล้วก็ปึ๊บนี่ก็ฟุ้งฟิงมากเลยนะครับตัวนี้ มิลาน Snap Case แฟชั่นแบบอิตาลีอิตาลีเหรออีกอันหนึงก็นี่ฮะ Crystal Palace เคสใสของเขาก็สวยมากนะฮะ อย่างที่บอกเคสใสเขามีกราฟีนนะระบายความร้อนดียืดหยุ่นดี เฮ้ย โอเคนี่มีkickstand ให้ มีโลโก้ ZAGG ข้างๆนะครับ ก็ตัวนี้ใส่กับสีดำก็สวยปึ๊บนะฮะ สวยมากอันนี้นะครับ ตัวนี้มันมาหน่อยคล้ายๆปีที่แล้วนะ ราคาก็ไม่สูงนะครับ กันตกได้ 5 เมตรนะ นี่คือ Denali Snap Case มัน protect ได้ดีมาก ข้างในนี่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 ให้ดูข้างในเย็นๆ ตัวนี้เป็นเคสพวกเกมเมอร์ได้เลย แล้วมันมี Dual Layer Protection มี 2 ชั้นแต่มันดูไม่หนา ตัวนี้ก็แนะนำมากนะ จับถนัดมือมาก เป็นคล้ายๆ military case นะฮะ กันตกได้ 5 เมตรแต่กับสีดำหล่อสุดอันเนี้ยดำหล่อมาก โอ้โห อยู่ในกล่องเห็นแบบด้านเดียวอ่ะ มันไม่สวยเท่าไหร่แต่พอแบบของจริงแล้วแบบว่ามันสวย แล้วตัวเนี้ยก็ใช้ตอกตะปูได้นะ ไม่ต้องทำหรอก ฟิล์มยังไม่แตกเลยเคสจะแตกหรอใช่ไหม Denali เนี่ยมี 2 สีนะดำกับตัวนี้นะครับ drop test ให้ดู มา ไม่มีใครชอบให้โทรศัพท์ตกหรอกครับ ให้ดูเร็วๆนะซานตาครูซฟึบอย่างนี้มา มี snap ring ใส่กับสีขาวๆจะเป็นประมาณนี้ อันนี้กันได้ 4 เมตรนะครับ ผมชอบที่มี snap ring แบบนี้ ตัวเนี้ยอาจจะดูเฉยๆนะแต่ใส่กับสีดำนะ ฟึบหล่อมากก็หมุนได้ด้วยอย่างนี้ สามารถใช้จับอย่างนี้ได้ด้วยฮะนิดนึง ตั้งชันแล้วก็หมุนจนมันเฉียงๆอย่างนี้ได้นะครับ เป็นคล้าย ring อย่างนี้ก็ได้นะครับสมมติถ้าคุณมีแง่งจอคอมอย่างนี้นะ เป็นเว็บแคมก็ยังได้ สีฟ้าก็มี two-tone style สีไม่ใช่สไตล์ผม แต่ผู้หญิงอาจจะชอบนะ ฟ้ามากเลยอันเนี้ยก็มีดีไซน์นะในฟ้าอ่อนฟ้าเข้ม ถ้าใครชอบสีฟ้านี่นะ ก็น่าจะอันนี้ ที่ผมจะแจกมีของ iPhone Pro Max นะ แล้วก็เป็น iPhone Pro เฉยๆ แล้วก็จะมีฟิล์มของ Pro Max กับ Pro เฉยๆ คอมเมนต์มาได้ subscribe นะฮะ ใน Facebook หรือ YouTube และคอมเมนต์มาว่าอยากได้เพราะอะไร แล้วอยากได้รุ่นไหนบอกด้วย เครื่องเล็กเครื่องใหญ่ ก็รวมกันเป็นหมื่นกว่าบาทนะครับ อยากแจกเยอะคนนี้นะ ได้แค่นี้จริงๆ ขอบคุณนะครับ สับไข่ด้วยปะ
สับไข่สับไข่สับไข่ฝากสับไข่ด้วยนะคะ
ใจดีเป็นพิเศษ ใครใช้ iPhone 15 Pro กับ Pro Max อยากได้เคส ZAGG พี่มีเหลือประมาณ 4-5 อัน ถ้าอยากได้ก็วงเล็บข้างหลังมา ไม่เอา ไม่ชอบ drop test อ่ะ แต่โทรศัพท์ไม่เป็นไรนะฮะ แต่แค่ เสียความรู้สึก
บ๊ายบายค่ะ